ภาวีฉกาจทรงศักดิ์ค่ะ
เขียนทั้งเรื่องและรูปนะคะอ่าพี่เอ๋เชิญเชิญมาร้านกาแฟของเรา มายืนข้างหลังเป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก
มายืนมายืนประดับนะ
อ่าพี่เอ๋พี่เอ๋เล่าให้ฟังหน่อยเปาะตะลิงติงเปาะเวาะหรือเตาะมันมาจากไหนคะคำนี้ดูเพราะจัง
อ่า มาจากจริงๆสร้อยเสียงเนี่ยค่ะมาจากคำว่าเวาะหรือเตาะ
อืม
แล้วเราก็หาคำที่มันเสียง
คิดเองเหรอ
มีสิ
เก่งนะ ล้อเล่น
ตกใจเดี๋ยวลืมหมด
<laughs> ก็คือคิดเองใช่ไหมคะไม่ไม่ได้เป็นคำที่เด็กเขาใช้กันในท้องถิ่น
หาเสียงใช่ ไม่ใช่ค่ะ
อืม
หาทำให้มันสนุกเพราะโดยภาพเนี่ยมันเหมือนจะนิ่ง
อ๋อแต่ลูกยางนะมันคงไม่นิ่งหรอกเพราะมันกลิ้งได้เป็นเด็กใต้เนี่ยจับลูก
อืม
มี
ยางให้นิ่งมันยาก
มีภาพให้ดูบนบนจออ่ะหายไปไหนแล้วไปแล้วเนี่ยบนจอ
ไหนไหนขอดูหน่อย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหนังสือก็ได้
ภาพบนจอนี้เป็นเป็นสเก็ตจริง <laughs> สเก็ตจริงไม่รู้จะว่าอะไร ก่อนที่มันจะไปอ้าวไปแล้ว
เป็นการจัดวาง
เป็นการจัดวาง
จัดวางสเก็ต
ต้องบอกว่าเป็นเล่มที่สเก็ตง่ายมากเลย
คือวางแล้วก็วาดรูปตามที่วาง
วางแล้วก็ถ่ายรูปเลย
ทำไมทำงานง่ายอย่างนี้
แต่ ไม่แต่ว่าเล่มจริงเนี่ยไม่ใช่เพราะเล่มจริงยากกว่า
พี่เอ๋ พี่เอ๋ค่ะหญิงมีความรู้สึกว่าลูกยางเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยสักลูกหนึ่งใช่ไหม
ไม่เหมือนค่ะ
หรอจริงอ่ะมันไม่มีซ้ำกันเลยแม้แต่นิดเดียวหรอ
จริงค่ะ ไม่มีซ้ำไม่ได้ใช้เทคนิคพิเศษไม่ได้ใช้คอมปั๊ม
คือเล่มนี้อยากให้เดี๋ยวพอหลังจากคุยเสร็จแล้วเนี่ยถ้าท่านที่สนใจอยากให้ไปเปิดพิจารณาดูตรงที่ว่า พี่เอ๋จะทำงานได้ง่ายมากๆก็คือวาดรูปเดียวแล้วก็ไปวางก็ไปวางแต่เขาไม่ทำแบบนั้น เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้ขยัน
ใช่ถ้าดูตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้ายนะคะเด็กๆลายลูกยางไม่เหมือนกันเลยหนูไป
แล้วมีตัวละครอะไรต่ออะไรมีโลมามีไดโนเสาร์มีหมีมีตุ๊กตามีอะไรซ่อนอยู่ในลายของลูกยางแต่ละลูกด้วยนะคะ
อืมเป็นได้ทั้งปลาเป็นได้ทั้งโน่นนี่นั่นพี่เอ๋ค่ะ
ใช่เด็กๆต้องลองไปหาดูว่าลูกยางแต่ละลูกเนี่ยมีตัวละครอะไรซ่อนอยู่
เล่มนี้ค่ะ
มีสัตว์ชนิดไหนซ่อนอยู่
เล่มนี้ตั้งใจให้คนวัยไหนอ่านคะ
ก็ถ้าแก่มากสายตายาวก็คงมองสังเกตลูกยางไม่เห็น ก็เลยกะว่าให้เด็กๆอ่าน
กระทบคนแถวนี้ <laughs> เอ่อแต่แต่หญิงคิดว่าเล่มนี้เนี่ยอ่านได้หลายวัยมาก เพราะว่า
คือฐานเนี่ยคือเข้าใจว่าสำหรับเด็กสามขวบขึ้นแต่พอเด็กๆทางภาคใต้เพื่อนๆทางภาคใต้เนี่ย เขาก็จะมีอีกภาษาหนึ่งที่พูดที่บ้านก็คือภาษายาวีถึงจะเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยปหนึ่งปสองปสามเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจเหมือนอย่างที่น้องๆปสี่เนี่ยเข้าใจคำพูดภาษากลางเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าหนังสือแบบเนี้ยขนาดเนี้ยเนี่ยจะใช้ไปได้
อืม
เรื่อยถึงเด็กโต
ให้หลายๆวัย
ขึ้น
อย่างน้อยพอเห็นปุ๊บเห็นชื่อเรื่องแล้วก็เห็นรูปปุ๊บเรารู้ทันทีว่าวะรือเต๊าะแปลว่าอะไรคะ
ลูกยาง
อ๋อ เก่งมากเลย
เก่ง
<laughs> ทีนี้เดี๋ยวอยากจะจะถามนิดนึงค่ะว่าหนังสือมีหลากหลายเล่มแล้วก็หลากหลายวัยมากแต่ละคนเนี่ยเมื่อได้ข้อมูลแล้วไปเที่ยวแล้วไปชิมโรตีแล้วไปเที่ยวตลาดแล้ว มีวิธีคิดในการสื่อสารข้อมูลของตัวเองเนี่ยออกมายังไงในการในการสร้างเป็นหนังสือแต่ละเล่มแล้วของตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำแค่สำหรับเด็กวัยเดียวบางคนก็ทำสำหรับเด็กมากกว่าหนึ่งวัย ลองลองขออนุญาตถามพี่เต้าก่อนเพราะพี่เต้าก็เขียนด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ของพี่เต้ามีเล่มนี้นะคะทุกวันมีแต่ของอร่อยเพราะว่าปกติก็ชอบกินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องคิดเลยว่าจะไปที่ไหนเนาะถึงจะรู้ว่าเขากินอะไรกันเด็กๆว่าจะต้องไปที่ไหนคะ
ที่มีของกินเยอะแยะเลย
ที่ไหนคะ ยะลา
เซเว่น
โอ้โหแหมเอาใจกันขนาด <laughs> ไปที่ตลาดสดพี่เต้าก็เริ่มแรกไปที่ตลาดสดก็ไปมองดูของกินไปลองชิมไปอะไรต่ออะไรก่อนเนี่ยเราไปกันหลายรอบมากนะคะไป
อืม
ไปแนะนำตัวเองไป เพื่อทำให้เขารู้จักว่าอีนางสามคนนี้เนี่ยมาเดินตลาดกันอยู่ทุกวันเนี่ยมาทำอะไรมีพี่เต้า
มีใครบ้างคะมีพี่เต้ามี
มีคุณเอ๋นันทวันยืนเลยค่ะโชว์ตัวค่ะคนนี้เป็น
อ๋อ ใช่เลย คนวาดรูปสวยๆ
คนนี้เป็นคนวาดรูปสวยๆทั้งสองเล่มอีกคนนึงคือคุณศักุณีค่ะ
ทุกตัวละครจะยิ้มหมดเลยอ่าอันนี้คุณสกุณีเขียนเรื่องทุกวันเป็นวันสนุกนะคะ
ค่ะ คือเราเริ่มที่ตลาดสดแล้วเราก็ไปชิมอะไรของกินแล้วก็อะไรที่มันน่าสนใจเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้รอบสองเราค่อยเริ่มไปอีกครั้งหนึ่งเราก็ไปขุดคุยว่าใครจะทำขนมเหล่านี้ของกินเหล่านี้ให้เราได้
แล้วก็สนุกจริงๆ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปชวนชาวบ้านทำก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากท่านนายกแนะนำตำบลแนะนำหมู่บ้านหนึ่งเราก็เข้าไปก็ชวนเด็กๆมาทำของกินกันทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในเล่มนี้ทำของเล่นให้เราดูเป็นการสร้างบรรยากาศแล้วก็เก็บข้อมูลเหล่านั้นเป็นภาพถ่ายภาพถ่ายมาก่อน
อ๋อ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยคนทำภาพก็ตีความจากภาพถ่ายออกมาเป็นภาพวาดพี่เต้าก็ทำหน้าที่กับคุณก้อยเนี่ยเขียนเรื่องโดยที่เอาตัวเองเนี่ยใส่ลงมาในตัวละครคือความรู้สึกของตัวเองเวลาที่เราตื่นเต้นเราสนุกสนานเราอยากชิมเราอยากเล่นเพราะฉะนั้นมันก็จะมีชีวิตชีวาทำไมมองขนาดนั้น
อืม ที่
<laughs> มันก็จะมีชีวิตชีวามีความสนุกสนานอยู่ในเรื่อง
ที่พี่เต้า ด้วยด้วยความที่เราก็ แปลกเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ของเราสำหรับพื้นที่นั้นทุกอย่างก็จะดูสดใหม่ไปหมดพี่เต้าก็เลยถ่ายทอดออกมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วทุกวันมันเป็นวันสนุกจริงๆทุกวันมันเป็นวันอร่อยจริงๆคือไปเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นค่ะ
คือ อ่าฮะพี่เต้าปลอมตัวเป็นเด็ก ที่หิวอยู่ตลอดเวลาโอเคนะคะแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะใช่
พี่เต้าก็เลยสื่อสารความประทับใจความสนุกตรงนั้นออกมาเห็นค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็ปลอมตัวตัวละครก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ตัวเองแอบซ่อนอยู่ในนี้ เหมือนกับเป็นเด็กต่างถิ่น แต่ว่าจริงๆไม่ใช่มุสลิม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเด็กต่างถิ่นที่อะไรมันก็น่าตื่นเต้นไปหมด แล้วเราก็เชื่อมโยงว่าอันนี้ที่นี่มีบ้านเราก็มีแต่เรียกไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องๆในชื่อมุสลิมชื่อน่ารักทั้งนั้นเลยด้วยอ่า
ใช่ใช่แต่ชื่อแบบนี้ก็มาจากชื่อจริงๆที่เขามีอยู่ค่ะ
เขาคงดีใจนะคะที่ได้เห็นชื่อเขาหรือว่าส่วนหนึ่งของเขาปรากฏในหนังสือ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่เต้าแล้วไหนๆก็พูดเซตนี้แล้วคุณก้อยค่ะคุณก้อยมามาจามกันอีกสักคนหนึ่งได้ไหมเพื่อที่จะเล่าขออนุญาตข้ามไปข้ามมานะคะเพราะหนังสือมีมีหลายเล่มนะคะแต่เอาให้ต่อเนื่องกันเปลี่ยนเปลี่ยนกับ
เอาเอา เอาโซฟาไหมเพราะเก้าอี้คงไม่ไหวขามันเล็กเลย
พี่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปข้ามมาเราก็ยืน <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณก้อยเล่าถึงเรื่องทุกวันเป็นวันสนุกหน่อยเพราะว่าถ้าเด็กๆอ่านนะคะจะเห็นว่าในหนังสือนี้มีของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยแปลว่าคนเขียนเนี่ยจะต้องจะต้องไปสัมผัสกับของเล่นพวกนั้นมาถึงได้ แล้วมันก็ร้อยเรียงกันได้แนบเนียนมากเลยจากจากสวนไปลานเด็กเล่นไปริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยลองเล่าถึงหนังสือเล่มนี้หน่อยนะคะว่ามีวิธีสื่อสารยังไง
เอ่อ ก็คือ ไปเที่ยวเดียวกันกับที่พี่แต้วไปตลาดแล้วเราก็พอท่านนายกอาก็แนะนำให้ไปบ้านสเตงไปเจอลุงดำนะคะเราก็บอกว่าเนี่ยเราจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับของเล่นให้ลุงดำแนะนำเราลุงดำก็บอกเออเนี่ยลุงมี
ค่ะ
เล่นอะไรนะอ๋อก่อนอื่นเราต้องหาข้อมูลก่อนข้อมูลดิบทางทางแบบ search ข้อมูลทางไปห้องสมุดยะลาค่ะเข้าไปหาหา
ค่ะว่าเขามีของเล่นพื้นถิ่นอะไร
แล้วเราก็ เออฮะแล้วเราก็ list ไว้ว่าเราอยากได้อะไรบ้างบางอันมันก็หายไปแล้วเราก็ไปพูดให้ลุงดำฟังว่ามีไหมคะอย่างนี้อย่างนี้ลุงดำบอกเออได้อันนี้มีเดี๋ยวทำให้แล้วแกก็จะทำให้ดูหลายอย่างแล้วเราก็ชวนเด็กมาเล่นกันจริงๆค่ะ
อื ม โอ้โห
แล้วก็อย่างเล่นในน้ำเพราะว่าบ้านลุงดำสเตงเนี่ยจะอยู่ติดน้ำตานี
ค่ะค่ะ
ค่ะที่เอ่อแล้วแกก็ทำเรือแล้วเด็กก็ลงน้ำจริงๆแล้วเราก็เอ๋เขาก็จะถ่ายรูปเอาไว้แล้วเราก็จะถ่ายด้วยเพราะเราตอนเขียนเราก็อยากได้บรรยากาศก็สนุกสนานมากแต่ว่ามีเรื่องนึงที่ประทับใจมากคือนอกจากลุงดำแล้วเนี่ยเราก็สนใจพอคือเราทำงานด้วยกันเราจะรู้ว่าใครทำเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมคะเรารู้ว่าเอ๋ทำเรื่องวอรือเต๊าะแล้วแล้วพี่แต้วก็บอกเออเนี่ยมันมีของเล่นที่ใช้ลูกยางด้วยนะเราก็ไปถามไปตลาดมีร้านหนึ่งที่เราประทับใจคือไปกี่ครั้งเนี่ยเดี๋ยวถ้าจะไปอีกก็จะไปแวะอีกก็เป็นร้านขายข้าวแกงของมะคนหนึ่งอะค่ะก็จะไปเจอคุณลุง
ค่ะ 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 ค่ะ
จริงๆเป็นคุณน้าหน้าตาใจดีแกก็มาถามว่าเราทำอะไรเราก็บอกเนี่ยเรามาทำเรื่องของกินกับของเล่นเนี่ยหนูอยากเห็นมากเลยลูกยางมันเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแกก็ตอนนี้มันไม่มีหรอกแกก็ทำหน้าเฉยๆแล้วพออีกครั้งหนึ่งเรากลับเราไปอีกวันหนึ่งแกก็ค่อยๆหยิบของเล่นออกมาจากกระเป๋าแล้วก็เอาให้เราแบบเนี้ยก็เป็นความประทับใจแล้วเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ โอ้โห
โชคดีที่สุดที่เราได้ไปที่นี่แล้วก็ถ้ามีโอกาส
อื ม
เราก็อยากจะคือจริงๆพี่แต้วก็บอกมันเยอะนะเรื่องเล่นในเนี้ยก็เหมือนกับเราตื่น
ของเล่นหลายอย่างมากค่ะ
ใช่ใช่เล่นเป็นเด็กบ้าไปเลยเล่นทั้งวัน <laughs> แต่แบบเรา
แต่เมื่อกี้น้องๆสนุกนะคะเล่นลูกยางกัน
เราก็ประทับใจแล้วเราก็คิดว่า อยากให้ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยทำยังไงมันถึงจะใส่เข้ามาในนี้ให้หมดเพื่อเป็นการขอบคุณที่ทั้งลุงดำทั้งซูทั้งอะไรหลายๆคนนะคะเขาให้เราเต็มที่ขนาดเนี้ยพร้อมๆกับคืออาจารย์หญิงต้องเห็นวันที่เขาทำขนมแล้วก็เล่นของเล่นมันสนุกสนุกสนุกไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> อยากบอกว่าพออ่านสองเล่มนี้สัมผัสได้อะว่าว่ามันเป็นเรื่องของความเบิกบานแล้วก็ความชื่นใจของคนในชุมชนแล้วก็คงเป็นวันที่ประทับใจมากๆเพราะว่าสิ่งที่ถ่ายทอดออกมาทั้งภาพทั้งเรื่องเนี่ยมันบอกนะคะเราก็อ่านเพลินมากนะคะ
ค่ะ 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 แล้วก็จริงๆมันหลายครั้งค่ะอาจารย์หญิงไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่เขาทำให้เราค่ะ
อันค่ะ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าดูเนื้อหาในนี้เราไม่คิดว่าเล่นกันวันเดียวเสร็จอะค่ะนะคะเยอะมากอ่ะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะคุณก้อยเอ่อเชิญเชิญเชิญออกจากร้านไปชั่วคราวก่อนนะคะเดี๋ยวเผื่อจะเชิญคนอื่นมาแล้วครูชีวันล่ะคะครูชีวันมีวิธีสื่อสารอีเล้งเค้งโค้งยังไงทำไมถึงเลือกตัวอีเล้งเค้งโค้งในเมื่อ
ใช่ ค่ะใช่